โอเคไปดูอีกกลุ่มหนึ่งน่าสนใจไปดูกลุ่ม
กลุ่มนี้จะ ต้องบอกว่าทั้งอึ้งทั้งฮาเลยหรือเปล่า
ผู้สมัครสวกลุ่ม18กลุ่มสื่อมวลชน
สื่อสารมวลชน
กลุ่ม18กลุ่มสื่อมวลชน
ค่ะ
ผลที่ออกมาอึ้งสวสายสื่อ
ค่ะ
มาจากพิธีกรงานแต่งนั่นแน่
เป็นไงเป็นไง
นั่นแน่ เอาละครับไปดูผลการนับคะแนนไปดูผลการนับคะแนน
ค่ะ
ที่ได้เป็นสวก็คืออันดับ1ถึง10ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปดูอันดับ4นะติ๊กไว้ก่อนนะ
อันดับ4
ไปดูอันดับ4คุณคอดิยะทรงงาม
เป็นใครเป็นใครสื่อด้านไหน
ได้ 59คะแนน
โอ้คะแนนเยอะนะ
และก็ไปดูอันดับ6จาก4คราวนี้กระโดดมาดูอันดับ6คุณอารีบรรจงธุรการได้ 57คะแนน
57 ไม่น้อยนะ
ไม่ธรรมดานะ
ไม่น้อยไม่น้อย
ไม่ธรรมดานะ คราวนี้ไปดูสิครับว่าคุณคอดิยะกับคุณอารีเป็นใครมาจากไหน ได้เป็นสวแล้วชัดๆในฐานะตัวแทน
ค่ะ กลุ่มสื่อกลุ่ม18กลุ่มสื่อ
กลุ่ม 18กลุ่มสื่อมวลชนโอเค
ใช่ค่ะติด1ใน10คะแนนสูงริ้วจริงๆ
ไปดูข้อมูลของคุณคอดิยะแล้วไปดูที่ล้อมกรอบไว้โฟกัสเข้าไปเลยครับ
ค่ะ
ตรงนี้มาจาก แบบฟอร์มใบสมัคร
กรอกข้อมูลประวัติตัวเองเพื่อยืนยัน
สว แบบฟอร์มใบสมัครสวของคุณคอดิยะ
ค่ะ
คุณคอดิยะ ระบุว่าตัวเองอายุ
64 ปี
อาชีพ
อาชีพช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ฟังไม่ผิดค่ะช่างตัดเย็บเสื้อผ้า
ประวัติการศึกษาประวัติการศึกษา
ม.6 กศน.อำเภอชัยโย
จังหวัดอ่างทอง
อ่างทองค่ะนี่อ่างทอง
ประวัติการทำงานหรือประสบการณ์ในการทำงานในกลุ่มที่สมัคร
พี่ดนัยต้องฟังดีๆและอย่าถามย้ำนะประชาสัมพันธ์เสียงตามสายหมู่บ้านเป็นประชาสัมพันธ์อำเภอชัยโย ไม่มีประวัติว่าเคยทำสื่อไหนอยู่สื่อไหนอยู่สื่อไหนมาก่อน
สื่อหมู่บ้าน
อ๋อสื่อหมู่บ้าน
โอเค
อ๋อ
ไปดูคุณอารีบรรจงธุรการ
ค่ะ
โฟกัสลงไปเลย
อาชีพ
ระบุว่าตัวเองอายุ
65 ปี อาชีพเขาระบุว่าเป็นพยาบาลด้วย
ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
อายุ65อาชีพพยาบาลบนจอเห็นชัดเจนนะ
ค่ะ ค่ะ
บนจอเห็นชัดเจนนะประวัติการศึกษา
ประวัติการศึกษาประถมศึกษาปีที่6โรงเรียนวัฒนาทิพย์เฉลิมมศ5โรงเรียนสตูลวิทยาปริญญาตรีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลาจบพยาบาลนั่นแหละพูดตรงๆประวัติการทำงานโปรดฟัง
ประวัติการทำงาน
เป็นพยาบาลตั้งแต่ 17 ธันวาคม 2522 ถึง 30 กันยายน 2562 เป็นวิทยากรด้านแม่และเด็กของจังหวัดสตูลตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่เป็นพิธีกรงานแต่งงานเลี้ยงทั่วไป นะคะเป็นนายพิธีงานแต่งเป็นวิทยากรพิเศษให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสตูลตรังสงขลา1ครั้ง
หนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นพิธีกรงานแต่งงานเลี้ยงทั่วไปเป็นนายพิธีงานแต่งต่างๆ
ตรงนี้เขาก็อึ้งๆกันสักนิดหนึ่งปรากฏว่า สื่อตัวจริงเสียงจริงตกระเนระนาด
ใช่ค่ะ
ตกละเนระนาด
ค่ะ
ตกละเนระนาด
เป็นไปได้ไง
ก็
แต่เป็นไปแล้วค่ะ
กติกาถ้าผูกกันมาอย่างนี้เขียนกันมาอย่างนี้
มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
มันก็ต้องเป็นแบบนี้คำถามก็คือคุณคอดิยะกับคุณอารีมาได้อย่างไร
จะว่าอะไรก็ไม่ได้ ค่ะ
ก็ว่ากันไปไม่ใช่หน้าที่ของเรา
กกต.